CookieLand Shop เติม ROV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้พามาดูตัวละครที่ได้ buff มาอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นตัวของทีรินั่นเองตัวของเขาได้ buff อะไรมานั้น กลไกใหม่ของการโจมตีปกติ ทุกครั้งที่โจมตีปกติของทีริโดนศัตรูอาวุธของเธอจะลอยต่อไประยะสั้นๆ ก่อนจะพุ่งกลับมาสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ ดี แก่ศัตรูที่โดนหากเป้าหมายเดิมจะโดนแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หลักๆผมว่ามันจะเป็นตัวที่ยิงทะลุเป้าหมายแล้วพอกลับมามันจะแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบวกกับโบนัส เอ ดี เข้าไปอีกใช่ไหมโบนัส เอ ดี นี่คือออกพวกของแรงอยู่แล้วนะครับ มาดูว่ามันจะแรงแค่ไหนใน patch นี้นะ รีวิวแบบ ปกติไปก่อนนะเพื่อน เจอกับไฮยาเตะนะฮะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเดี๋ยวต้องต้องรอหลุดอ่า commander ไปก่อนนะครับ รอแบบขึ้นคอนไปก่อน
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เรียบร้อยโอมามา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 โอ้โห แต่ว่าเสีย stun ไปฮะสำหรับไฮยาเตะแล้วก็เลยออกไปได้ครับ ไปถึง late game ให้ไวที่สุดแค่นั้นเลยตอนนี้ รองเท้าตีไวมาเลยจ้า พุ่งกลับมาพุ่งกลับมาพุ่งกลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอถ้าโดนตัวเดิมก็ ยี่สิบห้าไหมเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะมีประมาณนี้
รวมตัวพุ่มไม้ด้วย
แต่มันทะลุอยู่แล้วเนาะทีนี้มันยิงทะลุอยู่แล้วนะครับฟุบฟ้าฟุบฟ้าฟุบฟ้าหนึ่งฟุบฟ้าสอง
สุดยอด
ยืนเรียงตัวนี่ชอบมากฮึบ ฮึบ ฮึบหัวเบาเบา <laughs> เมื่อกี้เบาเบา อันติยิงแมนๆหน่อยปั๊บ ปั๊บโปเตโต้ทั้งไปทั้งกลับอะครับ โอ้ก็ยังสรรหาดึงในจังหวะสุดท้ายอยู่นะครับ สวยแล้วโอมาไปป่วน บัฟรัวๆเลยฮะ ไป carry ตัวเล็กตัวน้อยเคลียร์เลน ต้องให้เขาไปครับ ออกไปก็ตายดีโดนดึงไม่มี flicker ด้วย
Light chasers are easy to get along with. Well, except for that one boring person.
ออกครับออกครับหมดครับผม Safe จัดเลยครับ carry ทั้งคู่ ฮายาตู้
Colors now.
ขออนุญาตเคลียร์นะครับ เดี๋ยวซิลฟ้าไม่ทันซิลซิลเพิ่งตายไปซิลฟ้าไม่ทันนะ เอ้ยเชื่อหน่อย กดรวมตูดแล้วฮะ
On.
แก๊งไปอยู่ไหนวะ
Where did you leave off?
ยิงเช็คก่อนนะ ปั๊บ
Yes, you can't hide any longer!
อยู่ นู่น ก่อนละกัน สวยจ้า
ถูกโจมตี
เป็นทรงเว้ยอย่างนี้เป็นทรงว่ะ
ป้อมเลน
มาถ้าเราที่แรกนะครับก็เอามาฟาดไอตัวพวกแท้งด้วยเนี่ยไอตัวข้างหน้าไอแก๊กเกมนี้มันชอบอยู่ข้างหน้านะครับมันจะยิงแก๊กไว้ก่อน หรือยิงยิงตัวบางก็เข้าทางลงทางรอแล้วมีดูดเลือดด้วยนิดได้นิดหน่อย นี่เป็น item ที่ดีทุกวันนี้ก็ยังดีนะครับหลังจากที่ดาบสายฟ้าได้ buff มาครั้งหนึ่งแม่งโหดเกินไปนะครับ nerf เลย nerf แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับ
ระวังพุ่มไม้
เป็นการ buff ที่แบบอย่างวะ
I can feel all the stories.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
nerf ไปสองสามครั้งอะดาบสายฟ้า
ถูกส่งออกไป
ไม่แตกดีครับต้องรอ fight หน้านะ รอ wave หน้ารอ wave หน้าหลังจากที่เราได้ทารอนมาแล้วนะครับก็เอาเป็นขี้ใหญ่มาเลย
Sabi! Hurry up!
อยากได้คีย์ชิ้นแรกก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมชอบทารอนชิ้นแรกมากกว่าก็มี ในเทรดนิดหน่อยต้นเกมนิดหน่อย สวยตรงกลางโอมาเอาอย่างสุดครับ
This is a great story. Can I stick around a little longer?
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้ดิครับผม
Leave your secrets
สวนให้ด้วย
behind!
เดี๋ยวเราเคลียร์เลนเสร็จเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันจะไปสลับเลนแล้ว ไม่มีอะไรทำก็ยิงตรงกลางไปครับมาทาร่า วิเอาอยู่นี่ เอ้ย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  โอ้โหมันต้องยืนมอบครับมันต้องยืนสู้อ่ะอย่าหันหลังครับแม่งเกาตูดกูใหญ่เลย
Intelligence agent is on it! Wait for me, secrets!
สัวซิล พี่เชื่อเองทำได้ ซิลน้อย เรามีทารอนกับคีสองชิ้นครับดูว่าเราจะตีทาร่าโอ้โห โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยอะ
Secrets?
แม่งเด็กเลือดไม่หยุดเลยไม่ให้ลุ้นเลยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหน้าตายนะครับ
Your tower has been destroyed.
เดินอ้อมดีกว่าตอนนี้ก็หาเรื่องของการเงินไปเรื่อยๆนะ ตัวเลด
On? Where did you leave off?
สตัน
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โหหลังมาเพื่อนหลัง หลังมันจะล้วงฉัน เท้าเกาะไปเลย เอาเวลาคนดู ว่าคิวเรียนไม่อยู่ในพุ่มมาแหละ เอาแม่งเลย
Hide.
An ally has been defeated.
เอ้า นึกว่าอยู่พุ่มหน้าไม่อยู่โอ้ไม่อยู่พุ่มนี้โคตรซวย รู้สึกอาจจะตายเรื่อยๆแล้วเนี่ย เริ่มจะหมดอารมณ์เล่นแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ จากตอนแรกดีดีมากนะตอนนี้ก็ เป็นเกมตามไปซะได้ครับ แปลกๆอยู่
How do I know you're in a bad mood?
ก็ต้องมา หา การเงินซ่อมก่อนนะฮะ
An ally has been defeated.
ลบ มา
I
Enemy ultimate.
โอ้
An enemy has been
โหกูเซ็งว่ะ อย่าเพิ่งงอมอย่าเพิ่งงอมว่าเราได้อยู่แต่ต้องรีบปิดนะตรงกลางมันแม่น้ำมาสองตัวนะครับ เคลียร์เลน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 จ้าเคลียร์เลนจ้า
Light chasers are
ไม่เคลียร์ก็ได้มา
Well,
An enemy has been defeated.
โอ้ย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  โอ้โหตีไม่เข้าเลย
Onslaught.
โอ้โหลูดหนึ่งลูด กูจะร้องไห้ ตีไม่เข้าเลยพี่เงินกูก็เยอะน่ะเงินแม่งเยอะกว่าไปดิ รีวิวไปเก็บตามไปเก็บตามไป กดดันหน่อยเกมตามอ่ะ อืม ลูดลูดลูด โดนโดนไฮยาเตะกดตันอันติคือตายเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนล้ำหน้าไม่ได้ ตัวหลังตัวหลังมันขึ้นหน้าไม่ได้เพื่อน เรียบร้อย สวย ปลาไหลเก็บคิวเลนไปได้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไม่ได้มอร์นิ่งเต็มนะ โอ้ดีนะไม่ได้คีปพอแล้วผมเปลี่ยนรองเท้าแล้วว่าออกรองเท้าก่อนก็ไม่ไหวกับคิวเลนคิวเลนมันแรงเกิน อืม เหมือนเหมือน เหมือนจะเริ่มโยนแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้โยนหรอกคิวเลนมันก็มาหากู จัง
This is a great story.
แล้วก็ไอ้ carry มันก็รอมี stun ครับแล้วค่อยเข้าผม ไม่โคตรซวยเลย เอามาดูตัว buff มาเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนวะเดี๋ยวรอมีของก่อนนะครับรอมี morning เดี๋ยวเรามาดูกัน
ระวัง Dark Slayer ให้ทีรวมตัว
My task this time is...
เพื่อนพา เช็คครับเดินอ้อมเลยผมไม่รู้ว่า L ซ้ายนี่มีหรือเปล่านะ เห็นไหมแล้วผมเดินทะลุ L ซ้ายที่โดนแก๊กดึงแล้วนะเมื่อกี้ใน map อะ โดนแล้วนะครับ
An ally has been
มามามา
You have defeated an enemy.
มา มึงมาเลยฟิกจังหวะสุดท้ายมึงมา
Double kill.
I think I can see more colors now.
ขอแล้วกันตรงนี้ ขอแค่ผมได้ยิง ขอแค่คุณเล่นข้างหน้าให้ผมแค่นั้นเลยทีริ
A different color. What kind of story will it be?
ขอครับเลทเกมก็มาเอา buff แดงของเพื่อนได้นะครับ mage ไม่ออกตัดเลือดว่ะ คือมันมีปัญหาตอนที่มันมันไม่มีใครตัดเลือดทาร่าเว้ย จริงมันไม่มีใครตัดเลือดทาร่าเว้ย
Help me! I promise not to share it with anyone else.
เอาละมีทางเลือกครับก็ไป fight กับเพื่อน หรือว่าจะไปตายโดนคิวเลนฆ่ากูไป fight กับเพื่อนดีกว่า
An enemy has been defeated.
เสียก๊อตไปก็ ค่อยมาแก้แต่ว่าไม่ตีอะ มีปลาไหลเข้าไปเช็คหน้าเมื่อกี้ทีหนึ่งเลิกตีเลย เดี๋ยวว่าคิวเลนกลัวกลัวปลาไหลอะเนี่ย
This is a great story.
ขอฟ้าเลยนะจ๊ะอุ๊ย
Stick around a little longer?
Enemy legendary.
ไม่มีเพื่อนไปมันต้องเดินมันต้องเดินกรุ๊ปอ่ะมันต้องเดินกรุ๊ปอ่ะเล่นเดี่ยวๆไม่ได้เว้ยเพื่อนแต่ว่าอย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้หมดอ่ะอย่างนี้ก็ได้หมดอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอันนี้แรงใช่ไหมเนี่ย
Shut down. Shut down.
เฮ้ยไอเทมผมปราบแทงนะเว้ยมีทั้งทารอนมีทั้งมอร์นิ่งสตาร์อันนี้คือแรงเลยใช่ไหมดิ มึงไม่ออกแต่เล็กกูออกเอง จบ จบข่าว
An enemy has been defeated.
เล่น เล่นตามแรงไปนะครับ ผมขี้เกียจไปพิมพ์บ่นนะเมดออกตัดเลือดเมดออกตัดเลือดนะครับ ให้ทาร่าไม่เล่นให้ทั้งปีอ่ะผมก็
And then?
ว่าแทนก็ได้นะครับ จริงผมจะไปออกก่อเกิดด้วยซ้ำเพราะว่าคิวเลนมันล้มผมไปนะ พอดีเราอาจจะสับของไม่ทันนะครับเป็น carry บางทีไม่ได้ดู map ด้วย
An ally has been defeated.
อืมเรียบร้อยครับ โยนแล้วโอมาแบบ เห็นป่าเล่นอย่างงี้โอมาบอกกูกูโยนแล้วจังหวะนี้ เดียวโรนัลเด้
I you can't hide.
เฮ้ยเล่นนายหน่อยเล่นหน้าห้อง เออ
An enemy has been defeated.
โอ้กูเล่นอะไรก็โดนจับเนาะ
You have defeated an enemy.
กูเล่นจินน่าก็โดนจับ กูเล่น carry ก็โดนจับเล่น offlane ก็โดนจับเล่นอะไรก็โดนจับโอ้งงครับเนี่ย กูงอมแล้วเนี่ย
ยังไม่พร้อม
solo rank ว่ะ มากับทีมดีกว่าใครมีเพื่อนเล่นกับเพื่อนดีกว่าครับ กูท้อ
An ally has been
เขียนม่วงก่อนก็ได้นะ เขียนม่วงก่อนก็ได้นะ ปลาไหลก็พยายามทำเลนให้อยู่นะครับ เกมนี้ผมรักปลาไหลมาก เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอย่าไปคนเดียวมา น้องชาย ไหว
What kind of story will it be?
ให้กูได้ยิงด้วยแค่นั้นแหละอย่าให้มันจับกูขอแค่นั้นเลย
Are sentient
และมาเลยครับ ขอแค่นั้นเลยละมาแล้วครับกูมีตัดเลือดเพื่อนไม่ต้องห่วงตัดเลือดแม่งเลยกูออกเองก็ได้ตัดเลือดแม่งเลยดูกูหายไวเกินอันนี้มีเพื่อนช่วยตีนะครับแต่มีตัดเลือดก็ดีกว่า กลับครับกลับครับกลับครับ อ่ะก็เอาตีไกลไว้สับคงสับของเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วช่างแม่ง
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
Your tower has been destroyed.
Get ready,
กูเสียก๊อตกี่ตัวแล้วเนี่ย ฉันเสียก๊อตกี่ตัวแล้วครับพี่เงินสามพันทะลุสามพันไปแล้วว่ามีแต่ตึงๆว่ะต้นซีซั่น
My task this time is... Hey, what color is that?
เนี่ยผมว่ามันแรงอยู่เว้ยจริงๆผมว่ามันแรงอยู่มันแรงอ่ะแบบไม่คอนเทนต์อ่ะมันแรงเว้ยแต่ขอให้มันได้ยิง ไอ้ไอ้นั่นตายไอ้นั่นล่วงไอ้นั่นล่วงไอ้นั่นล่วง เนี่ยดู ขอให้กูได้ยิงเพื่อน เกมตามจะกลับมาเป็นเกมพลิก อืมขอให้กูได้ยิงขอให้กูได้ยิง เอาแล้ว
Team has destroyed.
เอาแล้ว โอ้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  มากูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือด carry ตัดเลือด carry ตัดเลือด carry ตัดเลือด
Been defeated.
ไอ้หนุ่มลุย ไอ้หนุ่มลุย ไอ้หนุ่มเออ ผมมาแอบแอบโยนเนี่ยกลางเกมแบบไม่เห็นป่าแล้วเล่นนะครับ <laughs> ผมมาแม่งแอบโยนอยู่ ก็เล่นเล่นไปไม่ต้องโยน แพ้เริ่มใหม่ จริงผมว่ามันแรงอยู่ไอ้ที่บัฟมาแล้วมันตอนลอยแล้วมันกลับหลังมามันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าโดนตัวเดิมมันก็
Worry.
ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมอ่ะมันยิงทะลุอยู่แล้วไงมันก็โดนแบบฟืบฟาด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 ไปเลยนะครับมันแรงมันแรง เออแต่ต้องรอ late game หน่อยเกมนี้ก็จะเป็นเกมตามให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับก็รีวิวตามแรงไปนะครับก็ต้องออกแบบของมาแก้จริงๆผมก็เลยแบบออกเกาะเกิดมาด้วยซ้ำนะครับก็ถ้าใครจะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าลมดีมากชนะแล้ว